ใครอยากได้ You Mobile นะคะ ก็ไปลงทะเบียนซิมนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูออนไลน์ ดอท เน็ต นะคะ เดี๋ยวเช่ก็จะเข้าทำให้ดูค่ะแค่นี้นะคะ แค่ลงทะเบียนในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็กรอกที่อยู่ แล้วก็แนบไฟล์บัตรประชาชนนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ซิม You มาใช้แล้วค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกแพ็กเกจเองได้ swap เปลี่ยนไปมาระหว่างค่าโทร แล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเช่จะเอาไปใส่ไว้ในแท็บเล็ต iPad ค่ะ ก็คือจะเลือกอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใครอยากสนใจนะคะ อยากลองเล่นตัวซิมนี้นะคะ ซึ่งเป็นระบบเติมเงินเท่านั้นนะคะ ก็ลองไปลงทะเบียนได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ